รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย BAAC สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราสองคนในรายการรู้ไวไม่ป่วย
สวัสดีค่ะ รู้ไวไม่ป่วย
รายการที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของทุกคนให้ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ค่ะพี่การคะวันนี้ก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับมะเร็งจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราพูดถึงผู้ชายกัน
โอ้
วันนี้
เพราะว่าเรารู้เรื่องผู้ชายไปแล้วผู้ห่ญิงก็ไม่น้อย
ใช วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงของผู้หญิงว่ามะเร็งนั้นในผู้หญิงมีอะไรบ้าง และมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ วันนี้ก็พี่การอาจจะต้องแบบสะดุ้งมั่งเล็กน้อย
เดี๋ยวจะมามอบแพ็กเกจแบบนี้พี่ไม่เอานะมั่งแพ็กเกจแบบนี้
อาจจะต้องคอยดูนะคะว่า มันมีประเด็นไหนหรือว่าอาการอะไรที่เราสามารถจะช่วยบ่งชี้ให้เรา
บ่งชี้ถ้าเรารู้ไวไง
ดูตัวเองก่อนเนาะ ใช่
เราจะได้ไม่ป่วย
ถูกต้องค่ะ
เรานัดเขาไว้แล้วคุณหมอบัญชาอยู่ข้างๆเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้เรื่องเกี่ยวกับ มะเร็งในผู้ชายไปเยอะแล้ว
อ่า
ค่ะ
ผู้หญิง
ของผู้หญิงบ้าง
ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน
ใช่ครับอืม
มีอะไรบ้างคะเอาไล่มาทีละอย่างสิ
ก็เต้านม รังไข่
อันนี้ไล่จากยอดฮิตก่อนป่ะคะเอายอดฮิตก่อน
มดลูก ไล่จากข้างบน
อ๋อเขามี step
มะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูก
อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่ได้พบกันบ่อยในของผู้หญิง
ค่ะ
นะครับแต่เป็นอะไรที่ ตรวจได้ค่อนข้างมีการแพ็กเกจการตรวจที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เหมือนบางทีอาจจะรู้ล่วงหน้าได้ค่อนข้างเร็ว แต่สุดท้ายก็ไม่ทันสักทีเพราะเมื่อเจอก้อนก็แปลว่ามันซ่อนมาแล้ว10
อ๋อ
ปี
อ๋อ
อืม
นะครับอย่างเต้านมเนี่ยก็มีการเทคนิคการตรวจเต้านมด้วยตนเองใช่ไหมการเต้าบางคนก็จะไปทำแมมโมแกรมไปตรวจแบบนั้นเนี่ยไปหนีบนมให้ช้ำเอาแสงเอ็กซเรย์ไปฉายก็ไม่รู้ว่ามันจะกลายพันธุ์หรือเปล่านะ อันนี้ก็ตั้งความคิดไว้เฉยๆบอกบางคนมากไม่ได้
เอาเหรอ
นะครับ บางคนก็ไม่มีจะให้หนีบด้วยต้องไปนอนคว่ำก็ไม่ไหว
เนี่ย ไม่ได้บูลลี่ใช่ไหมไม่ได้บูลลี่อ๋อโอเค
ไม่ได้บูลลี่ค่ะไม่ได้บูลลี่
ใช่ค่ะ
นะ
ก็ไม่รู้เห็นมองมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เป็นเยอะที่สุดในของผู้หญิง
ก็เท่าที่สถิติคือมันปรับกลับไปกลับมาที่เจอก็เต้านมนี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนเนี้ยมะเร็งเต้านมเนี่ยเราจะเรียกว่าเจอในผู้หญิงอายุสัก35ขึ้นไปตอนสมัยเป็นนักเรียนแพทย์เนี่ยจำได้เลยเมื่อ20กว่าปีที่แล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้เหรอ เคยเจอเด็กสุด
อายุน้อยสุด
15
โอ้เป็นเร็วเนาะ
อืม ทำไมเขาถึงเริ่มเป็นเร็วจังเลยอะคะคุณ
15
คือต้องเข้าใจก่อนว่าเต้านมเนี่ยมัน
หมอ
sense หรือว่ามันมีตัวรับเอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนเพศหญิงอยู่
ค่ะ
นะครับเมื่อเวลาที่ผู้หญิงอยู่สู่วัยเจริญพันธุ์
อืม
นะครับเอสโตรเจนเนี่ยมันก็จะเข้าไปกระตุ้นให้มีการขยายตัวของเต้านมแล้วช่วงเวลาที่อย่างจะมีเมนอย่างเงี้ยมันรับมากมันก็จะตึงหน่อย
อืม อืม
บางทีเอสโตรเจนเนี่ยมันเยอะเกินไป
อืม
เพราะเอสโตรเจนเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ผลิตจากเซลล์ไขมันก็ได้
ค่ะ
อืม
รับจากข้างนอกก็ได้
อืม
จากปนเปื้อนมาในอาหารก็ได้ครีมก็ได้เครื่องสำอางก็ได้
อืม อ๋อ เราต้องรู้ไว้เนอะ
ค่ะอืม
บำรุงผิวทั้งหลายและยาคุมอีกอะ
อืม อืมอืม
นะกินกันจังอะไม่ใช่แต่ผู้หญิงหรอกนะ
ใช่โอ้
ใช่ไหมม่าน
อืม
โอ้ย
ก็ต้องระวัง
เพียบเลย
ก็ต้องระวังใช่
ใช่ค่ะ
คือเรา
ไหมอืม
ฮอร์โมนเราใช้ฮอร์โมนเนี่ยถึงเราจะเป็นผู้หญิงอีกประเภทหนึ่งเราก็ต้องตรวจ
อื
เต้านมเพราะก็มีสิทธิ์เป็น
อืมค่ะ
ม
ได้เหมือนกันเพราะมันเอสโตรเจนไปกระตุ้นตลอดเวลา
อืม
อืมอืม
นะครับ
อืมค่ะ
คือความสมดุลของฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ว่าให้เข้าใจคร่าวๆว่ามันมีสองอย่างคือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนโปรเจสเตอโรนเป็นฮอร์โมนกลางไม่ใช่ฮอร์โมนเพศชาย
อืม อืม
อืม
ผู้ชายมีเทสโทสเตอโรนกับโปรเจสเตอโรน
อืม
ค่ะ
นะครับแต่เอสโตรเจนในผู้ชายก็มีแต่จะไปเปลี่ยนที่ตับให้เป็นเทสโทสเตอโรน
อืม
ผู้หญิงก็มีเทสโทสเตอโรนแต่ก็จะเปลี่ยนให้เป็นเอสโตรเจน
อืม
อืม
คือกลับไปกลับมาโดย DNA ของความเป็นหญิงเป็นชายนะครับโดยโครโมโซมทีนี้
อืม
ตัวโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่เรียกว่าไป balance แต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้เราจะเกิดปัญหาคือโปรเจสเตอโรนไม่พอเนื่องจากว่า
อืม
เราไม่ได้ออกกำลังกายตอนเช้า ไม่
อืม
อืม
ได้ใช้ชีวิตตามนาฬิกาชีวิต
อืม
แรงกระตุ้นจากพระอาทิตย์ตอนเช้าๆ
อืม
ก็ไม่มีมาถึงเรา
อืม
จะนอนเฉยๆเขาไม่กระตุ้นต้องไปออกกำลังกายไปเอ็กซ์ไซส์
อืม อืม
ถึงจะมีฮอร์โมนมา balance ทีนี้พอ balance ไม่พอเอสโตรเจนมันเด่นเกินมดลูกจะ
ค่ะ
อืม
หนา มดลูกจะหนาบางทีจะมีหยดเลือดระหว่างเดือนออกมาได้
อืม
อืมอืม
แล้วเวลามีเมนก็จะออกมาเยอะแยะเลยทีนี้มดลูกหนามดลูกได้รับการกระตุ้นจากเอสโตรเจนด้วยก็จะ
อืม
ค่ะ
ทำให้เป็นมะเร็งมดลูกได้ง่าย
อื
โอ้เชื่อม
ม
เพราะอักเสบเรื้อรัง
โยงอืม
นึกออกไหมครับ
อืม
ค่ะ
นะส่วนมะเร็งอีกอันหนึ่งที่เจอกันบ่อยคือมะเร็งปากมดลูก
อืม
ซึ่งปากมดลูกเนี่ยก็จะพบใน
อืม
ผู้หญิงที่อาจจะแต่งงานแล้วก็ตามหรือว่ามีเพศสัมพันธ์นะครับ
อืม อืม
ผลการวิจัยออกมาว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ย <coughs> มันเกิดจากไวรัสตัวหนึ่งซึ่งเป็นไวรัสประเภทเดียวกับหูด นะครับ HPV Human Papilloma Virus ก็คือไวรัสที่ประเภทเดียวกับหูด
อืม
จึงมีการคิดค้นวัคซีนต้านไวรัสตัวนี้
อืม
แต่มันก็ไม่ใช่ สาเหตุหลักอย่างเดียวเพราะฉะนั้นวัคซีนก็จะกันได้
อืม
40-60% ที่เหลือล่ะเกิดจากอะไรเกิดจากการอักเสบเรื้อรังของปากมดลูกการมีเพศสัมพันธ์ แบบ รุนแรงหรือว่าเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆก็ทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกได้
อื ม อืม
อืม
นะครับแต่มะเร็งปากมดลูกก็จะมีแพ็กเกจการตรวจที่ค่อนข้างเร็วก็คือทำแป๊บสเมียร์นะครับก็คือการป้ายปากมดลูกไปตรวจเซลล์
อืม อืม
แล้วก็แก้ไขรักษากันไป
อื
อืม
นะอย่างนี้เป็นต้น
มค่ะ
เต้านมปากมดลูก
เต้านม รังไข่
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 รังไข่ก็เกิดจากฮอร์โมนนี่แหละไม่สมดุลเหมือนกัน
อืม
อืม
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยอาหารเนี่ย
อืม
หนึ่ง ปนเปื้อนแน่นอนเลี้ยงสัตว์แบบอุตสาหกรรมเกษตรก็ใช้ฮอร์โมนในการกระตุ้นถูกไหม
อืม
ค่ะ
อืม
กินแป้งมากๆก็อ้วนอ้วนเซลล์ไขมันก็สร้างฮอร์โมนเพศหญิงออกมาเอสโตรเจนออกมา
อืม อืม
เครื่องสำอางก็โหเข้าฮอร์โมนกันเหลือเกิน
<chuckles>
นะบางคนก็อยาก มี สักหน่อยนึง
อืม
อยากจะเพิ่มมาอีกนิดนึงก็ไปกินฮอร์โมนกิน
อืม อ
อื
ยาคุมอย่างนี้
ื มอืม
มค่ะ
ประมาณนั้น
อืมโอ้โห มาได้ทุกทางเหมือนกันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องอาหาร
ใช่
ใช่ครับ
หมดไหมอะของผู้หญิงมีอะไรหมดแล้วยัง
แล้วก็มีสารพิษโลหะหนัก
อืม
สิ่งแวดล้อมเนี่ยคือของผู้หญิงก็อาจจะมีอื่นๆเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นมะเร็งปอดมะเร็งปอดที่
อืม ที่ ค่ะ
เออเออเออพี่กำลังจะถามว่าแล้วพวกแบบตับไต
จะเป็น
ปอดอืม
ปอดผู้หญิงก็เป็นมีโอกาสเป็นได
มีโอกาสเป็นได้ครับแต่น้อยกว่า
้อืม อืม
เพราะว่าหนึ่งผู้หญิงเนี่ยมักจะได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ จากการตั้งครรภ์ไง
อืม
อืม
นะครับแล้วก็สองก็คือมะเร็งปอดเนี่ยผู้หญิงไม่ค่อยสูบบุหรี่แต่ผู้หญิงจะเป็นบุหรี่มือสองคือได้รับควันจาก
อ๋อ
ครอบครัว
คนด้านข้างค่ะ
<laughs> งงเอ๊ะบุหรี่มือสองอ๋ออืม
นะครับ secondary smoker ก็คือรับควันจากครอบครัวมา
อืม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  อืม
แล้วก็มักจะเป็นมากกว่าคนที่สูบด้วยซ้ำไป
เพราะอะไรอ่ะ
อืม
มันออกมาคือมันก็แย่แล้วไง
เพราะพี่เห็นว่าเออบางคนเราเคยเจอนะแบบเนี้ยมีคนมาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาไม่ได้สูบเลยอ่ะเออแต่คนข้างๆสูบเขาเป็นเฉยเลย
ค่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือบางคนเนี่ยจะมีความทน สูบบุหรี่ให้ตายก็ไม่ค่อยจะเป็นมะเร็งบางคนได้กลิ่นก็จะแย่แล้วอะไร
อืม อืม
ค่ะ
ประมาณนี้
อืมอืมอืม
นะครับ
อืม
อืม
ก็ต้องระวังแต่ว่าก็จะมีแพ็กเกจการตรวจประจำปีของผู้หญิงเช่นแมมโมแกรมเอยหรือว่าทำป้ายปากมดลูกไปตรวจเอยอะไรประมาณนี้ทำอุลตราซาวด์
อืม อืมอืม
ค่ะ
อืม
นะครับก็จะเห็นก้อนเห็นเนื้องอกได้
อืม
แต่ถามว่ามันจะทันไหมอ่ะ
อืม
อีกอันนึงก็คือตรวจจาก tumor marker ที่เคยพูดไปแล้วก็คือสารบ่งชี้มะเร็งในเลือด
ค่ะ
แต่การดูเนี่ยก็บอกไปแล้วเหมือนกันว่าเราไม่ได้ดูว่าจะเป็นแล้วเราดูแนวโน้ม
อืม
ว่ามีความเสี่ยงไหมแล้วเราก็ต้องปรับพฤติกรรมก็กลับมาที่การปรับพฤติกรรมการกินการอยู่
อืม
อาจจะต้องถึงขนาดให้วิตามินอาหารเสริมที่ไปช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานก็แล้วแต่เป็นรายบุคคลไป
อืม
อื
อืมอืม
นะครับ
มค่ะ
โอ้โห ก็
เริ่มเยอะเหมือนกันนะวันนี้ค่ะ
ไม่ใช่น้อยเหมือนกันสำหรับผู้หญิงก็ตีรถกลับมาที่ว่าถ้าไม่อยาก
ใช่
สุ่มเสี่ยงในการ ก่อให้เกิดการอักเสบจนกลายเป็น โรคร้ายในที่สุดเนี่ยต้องเริ่มปรับจากวิถีชีวิต
ครับ ใช่ครับก็ปรับวิถีชีวิตคืออาหารเหมาะสม
อืม
ค่ะ
อืม
อารมณ์แจ่มใส
อืม
มะเร็งส่วนใหญ่จะพบหลังจากที่มีวิกฤตมรสุมชีวิตเข้ามา
อื
สัก6 เดือน3
อืม
เดือนเรียกว่ามะเร็งในอารมณ์นำมาก่อนเสมอ
อื
เพราะภูมิเราตก
ม
ปกติภูมิต้านทานเราจะมีการตรวจตาเก็บกวาดพวกเซลล์ผิดปกติอยู่แล้วแต่ถ้าภูมิเราตกต่ำความเครียดเรื้อรังรุมเร้าก็ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยมันเริ่มก่อตัวขึ้นมาแล้วเอาชนะภูมิต้านทานเราได้
อืม อืม อืม
นั้นก็ทำภูมิต้านทานให้แข็งแรง
อืม
นะครับก็ว่ากันไปไม่โกรธไม่ว่าไม่ด่าใครไม่ดูหนังน้ำเน่าไม่ดูข่าวการเมือง
อืม ค่ะ
นะครับสวดมนต์
<chuckles>
<laughs>
กระตุ้นภูมิมีการวิจัยนะให้แบ่งกลุ่มเลยกลุ่มควบคุมไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆตรวจเลือด30
อืม
นาทีตรวจซ้ำตรวจภูมิต้านทาน
อืม
ค่ะ
กลุ่ม1ไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิแล้วก็ตรวจภูมิต้านทาน
อ่า อ่า
ภูมิต้านทานขึ้น มากกว่า
อืม
กลุ่มสองกลุ่มสอง
50% กลุ่ม2 ไปโดนสวดสิครับ
อืม <chuckles>
ภูมิต้านทานหายหมดเลย 30% ไอ้30 นาทีอย่างเงี้ยเป็นต้นคือแค่ความเครียดนิดเดียวความคิดด้านลบนิดเดียวเนี่ยก็ทำให้ภูมิตกแล้ว
เออ อืม อืม
ความเครียดก็คือส่งผลต่อร่างกายเราด้วยแบบนี้นะคะ
อืม คนบอกไม่ได้อยากเครียดเลยแต่ว่าภาวะแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรื่องราวต่างๆการงานเอยนู่นนี่นั่นเข้ามารุมเร้าช่วงนี้วิกฤตเศรษฐกิจไม่ดี
ใช่
มันก็ก่อให้เกิดความเครียดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เข้าใจได้
อืม อืม
เข้าใจได้ระดับหนึ่งแต่ก็
ค่ะ
ดูแลตัวเองก่อนระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
เพราะอย่าให้เกิดมะเร็งในอารมณ์แล้วก็ออกกำลังกายเหมาะสมกับร่างกายตัวเองแล้วก็สม่ำเสมอเพื่อให้มีภูมิต้านทานที่ดีทำอะไรก็ได้ที่ทำให้มีภูมิต้านทานที่ดี
อืม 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 อืม
การก็จะห่างไกลมะเร็งได้
อืม
นี่ไงเป็นเหตุผลที่ทำไมรู้ไหมอันนี้แชร์เรื่องตัวเองพี่เนี่ยชอบออกกำลังกายคนชอบบอกอยากผอมไม่ได้อยากผอมไม่อยากป่วย
ค่ะ
ถูก
คือ
<chuckles>
ถูกครับ
พี่เนี่ยจริงๆอ้วนไม่ว่าแต่ขอให้แข็งแรงอ่ะขอให้
ถูกครับ
อืม
รู้สึกว่า ไม่อยากป่วยพูดง่ายๆคือมันรู้สึกว่าป่วยแล้วแบบ
ใช่
กำไรที่มีขาดทุนหมด
ถูกต้องครับ
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อดีกว่านะม่านเนอะเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องราวเลย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวติดตามกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะเรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะจะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะปกติราคา 1,590 บาทตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะหรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดย BAAC กลับมาคุยกันต่อเมื่อกี้เรารู้ไปแล้วนะว่ามีอะไรยังไงบ้างแต่วัน่นี้คุณผู้ชมต้องดูให้จบรายการนะคะเพราะว่าทันทีที่จบรายการแล้วโทรเข้ามา BAAC
ค่ะพี่การ ค่ะ มี ใช ที่เบอร์ค่ะ 02 277 2818 หรือว่า 083 016 5141 หรือ add ไลน์ก็ได้นะคะที่ ID @BAAC ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะจะได้สิทธิ์ในการซื้อแพ็กเกจตรวจสุขภาพ 25 รายการจากปกติ 15,000 บาทนะคะวันนี้นะคะพิเศษเลยสุดๆจ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ
โทรกันเข้ามาทันทีที่เราคุยจบนะเอามาต่อเรารู้กันไปแล้วค่ะคุณหมอบัญชาว่า
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างนะม่าน
มะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่
มะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่ปากมดล
ใช่ค่ะ
ู ก
มดลูกและปากมดลูก
อ๋อมดลูกและปากมดลูก
ปากมดลูกค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีไปปอดอะไรอย่างนี้แบบที่ผู้
ปากปลายใช่
ประปรายแต่อันนี้คือส่วนใหญ่ของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ไม่ได้อยากรับแพ็กเกจนี้
ใช่
<laughs> ไม่ได้อยากรับแพ็กเกจนี้เลย
แต่ก็ต้องตรวจไงก็เปลี่ยนเป็นแพ็กเกจตรวจ ทีนี้สิ่งที่มันสะเทือนใจกับส่วนตัวผมเองก็คือว่าเห็นคนไข้หลายๆคนเนี่ยเขาไปตรวจสุขภาพทุกปี แล้วปีหนึ่งก็เจอว่าเป็นมะเร็ง ซึ่ง ถามว่ามันเพิ่งเป็นเหรอ ทำไมเราไม่ตรวจให้รู้ล่วงหน้าดูความเสี่ยงแนวโน้ม แล้วแก้ไขก่อน อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าถ้าเจอความเสี่ยงแนวโน้มที่มันก้ำกึ่งเราแก้ไขแล้วก็ส่งไปรักษาต่อเนื่อง ได้คือการรักษามะเร็งเนี่ยก็มีผ่าตัดเคมีฉายแสงที่เป็น
ค่ะ
pattern แต่ก็มีการทำวิจัยนะที่น่าสนใจมากเลย อยู่ที่ยุโรปคือให้ส่งแบบสอบถามไปที่หมอมะเร็งเนี่ย สัก200ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ให้ตัวอย่างเคสว่าถ้าผู้ชาย70ปีเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากถ้าผู้หญิงอายุ35ปีเป็นมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ยคุณจะรักษาอย่างไร
ค่ะ
ผ่าตัดเคมีฉายแสงเป็น pattern เลยอีก2อาทิตย์ส่งใหม่คำถามเดิมคนเดิม ถ้าแต่เพิ่มว่าถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นพ่อคุณถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาคุณคุณจะรักษาอย่างไร
อืม
มากกว่า 80% ไม่เอาเคมีไม่เอาฉายแสง
<chuckles>
แล้วก็พบว่าคนไข้ มากกว่า 80% ที่เสียชีวิตจากมะเร็งไม่ได้เสียจริงๆไม่ได้เสียจากมะเร็ง เสียจากการรักษา
อื
ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่อันนี้ทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดนถล่ม
ม
<laughs> ต้องบอกว่าใช่หรือไม่
ค่ะ
คิดดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถตรวจแล้วรู้แนวโน้มความเสี่ยงอย่างผมมีคนไข้เนี่ย ตรวจบอกว่ารู้สึกตุยๆที่ท้องน้อย ตรวจเลือดมาประจำปีเอ้าค่ามะเร็งรังไข่มาตรฐานไม่เกิน25ดีดไป125
อื
ก็ตรวจก้อนเอามีก้อนที่มดลูก อยู่ประมาณสัก10 เซน กำปั้นหนึ่งเนี่ย เอาไงดีจะผ่าเลยไหมหมอบอกใจเย็นปรับภูมิก่อน อย่างน้อยคุณไปผ่าก็ให้ ภูมิต้านทานที่ดีไม่งั้นภูมิต้านทานไม่ดีผ่ามาเดี๋ยวมะเร็งมันก็อาจจะกำเริบหรือว่าไอตัวที่ซ่อนอยู่ลูกมันก็กำเริบออกมาได้
ลูกมันออกมา
ใช่แล้วก็ให้วิตามินกระตุ้นภูมิต้านทานนะครับปรับไลฟ์สไตล์ ประมาณ6 เดือน6 เดือนเลยยอมอยู่6 เดือนก้อนก็ไม่ได้ยุบลงเท่าไหร่ลงไปนิดนึง แล้วก็ปรึกษากับหมอสูติแพทย์ให้ส่งผ่าตัดแต่ค่ามะเร็งอะลงแล้วนะตึ๊ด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 ลงมาเหลือสัก20ส่งผ่าตัดครับ ก้อน10 เซนนั้นเป็นก้อนที่ถูกหุ้มไว้อย่างเรียบร้อยแล้วผ่าชิ้นเนื้อออกมาไม่เป็นมะเร็ง
อืม
น่าสนใจ
แสดงว่าทันทีที่รู้เราไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกแล้วก็
ใช่ค่ะ
ถูกครับเพราะมันไม่ได้
อย่าไปรีบ
โอ้บางคนบอกว่าอุ้ยเนี่ยต้องรีบจังรักษานะขอโทษเถอะมันกว่าจะก่อตัวมัน10 กว่าปีแล้ว ฮะผมเคยเจอคนไข้ผมตรวจจากเครื่องไอ้สแกนตัวที่สแกนคลื่นพลังงานของร่างกายแล้วผมก็ เอะใจว่ามันมีอะไรแปลกๆแถวเต้านมเครื่องมันอ่านแถวเต้านมออกมา ก็ขออนุญาตตรวจกับมือก่อนคลำก้อนคลำต่อมน้ำเหลืองเอ้ามีก้อนนี่ว่าต่อมน้ำเหลืองโตหน่อยๆ ตรวจเลือดเรียบร้อยโอ้ย มีความเสี่ยงนะ แต่ว่าคนไข้ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลด้วยทีนี้หมอจะเจาะ ผมไม่รู้นึกไงโทรไปเป็นไงครับเขาบอกว่านี่กำลังจะเข้าไปเจาะทีนี้บอกเดี๋ยวใจเย็น ผมเป็นคนเจอผมขอเครดิตผม3 เดือน อย่าเพิ่งทำอะไร ก็ส่งไปเรียนเรื่องของสมาธิบำบัดนะครับวิชาพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพของคุณย่าเยาวเรศปรับไลฟ์สไตล์กินอาหารให้วิตามินใช้เซลล์บำบัด ต้านมะเร็ง3 เดือนไปตรวจซ้ำคือตอนระหว่าง3 เดือนเนี่ยโดนล็อบบี้แหลกลานเลย คือหมอนี่ก็เป็นเพื่อนกับญาติด้วยนะก็ล็อบบี้ใหญ่เลยมาตรวจมารักษามาเจาะมาให้เคโมนู่นนี่นั่นไม่ทำใจแข็งมาก3 เดือนไปตรวจซ้ำ หมอบอกเอาก้อนหายไปไหนแล้วอะ หาไม่เจอ
อืม
อย่างนี้
ถ้าเป็นแนวอย่างนั้นนะคะคุณหมอหนูขออนุญาตถามคือเขาหายขาดไปเลยไหมคะหรือว่าเขามีสิทธิ์เสี่ยง
คือก็กลับไปเสี่ยงเท่ากับมนุษย์ปกติ
อืม
เพราะผู้หญิงทุกคนมีความเสี่ยงมะเร็งเต้านม1 ต่อ 50,000 อยู่แล้ว
อ๋อค่ะเพียงแค่ว่าเอาสิ่งที่มันไม่ดีเป็นเซลล์เสียออก
มันร่างกายมันเคลียร์ของมันเอง ประมาณนั้น
โอ้โห ฟังดูนะแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติคุณผู้ชมดูอยู่แล้วแบบ ตอนนี้ฉันก็อยากรู้ฉันอยากตรวจอะไรเงี้ยที่ BAAC เขามีโปรแกรมอะไรสำหรับผู้หญิงที่จะตรวจอะไรเงี้ย
จริงๆเราก็มีคล้ายๆผู้ชายเลยค่ะพี่การก็คือคัดกรองมะเร็งผู้หญิงใช่แต่ว่าตัวโปรแกรมตรวจนั้นก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะไปตรวจที่เป็นตัวบ่งชี้ในเรื่องของมะเร็งมดลูกกับมะเร็ง
เต้านม
เต้านมอะไรแบบนี้ค่ะใช่
มันก็จะมีค่าบ่งชี้มะเร็งอยู่2ตัวที่ตรวจมะเร็งเต้านมคือ CA153 กับมะเร็งมดลูกรังไข่ CA125 ส่วนมะเร็งปากมดลูกนั้นต้องไป ทำ ตรวจภายในเอาเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเราก็จะดูแนวโน้มความเสี่ยงว่าเอ้ยมันเอ๊ะเกินสมมติว่าเกรดมันอยู่ที่0ถึง25แปลว่าต้องไม่มีถูกไหม
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกินครึ่งมาสักหน่อยหนึ่งมาสัก15อย่างเงี้ยก็ก้ำกึ่งไว้ก่อน แล้วก็อาจจะส่งตรวจอุลตราซาวด์เต้านมอาจจะส่งอุลตราซาวด์รังไข่มดลูกแล้วอีกสัก3เดือนหลังจากปรับไลฟ์สไตล์ตรวจใหม่ ว่ามันลงไหมหรือมันดีดขึ้นอีก หรือบางคนไม่ทำอะไรไม่อยากทำอะไรตอนนี้อ้าวงั้นเดี๋ยว3เดือนมาตรวจซ้ำ ขึ้นไหมถ้าขึ้นก็เตือน เราก็แค่ได้แค่เตือนหมอก็ทำหน้าที่เป็นโค้ชกับดีไซเนอร์ที่เหลือก็ตัวใครตัวมัน
ค่ะแล้วความถี่ในการตรวจแต่ละครั้งที่ผู้หญิงทุกคนควรจะตรวจนะคะ
คือถ้าตรวจมาแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้โอเคก็ปีละครั้งแต่ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลอาจจะ3เดือน6เดือนติดตาม แล้วพอมันลงมาก็ค่อยว่าห่างไป นะครับแต่ตัวแมมโมแกรมยังบวกลบ ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่แต่ก็เราจะพูดตรงนั้นเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่าเราก็รีวิวมาว่ามันก็มีผลทำให้เซลล์มันมีปัญหาเพราะว่าไปหนีบให้มันช้ำแล้วเอาแสงเอ็กซเรย์ไปฉาย แต่ก็เราก็พูดเยอะไม่ได้เพราะว่ามันก็มี วิจัยที่เป็นประโยชน์ด้วยเราก็ต้องฟังทั้งสองด้าน
นะคะแต่ก็ ขอให้รู้ก่อน
ใช่ค่ะก็คืออย่างน้อยๆนะคะคุณผู้หญิงทุกท่านก็ควรจะ รู้ว่าควรจะตรวจทุกปีแหละแน่นอนสองก็คือถ้ามีความเสี่ยงก็ควรจะมาถี่หน่อยตาม ดุลพินิจของแพทย์นะคะ
ใช่ต้องให้หมอดูว่าวางแผนยังไงต้องคุยกับหมอแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนก็มีความจำเพาะเจาะจง นะครับ
โอ้แต่ก็ถือว่าเป็นโรคร้ายของผู้หญิง
ใช่
เนาะซึ่ง อย่างที่หมอบัญชาบอกถ้ารู้ปุ๊บอย่าเพิ่งตื่นตระหนกอะไรไป
ถูกต้องครับ
นั่งคุยปรับไลฟ์สไตล์อะไรอย่างนี้
ได้
ค่อยๆปรับไปซึ่งก็มีตัวอย่างเห็นไหมที่เล่ามามีหลายตัวอย่างมาก
พอมีตัวอย่างทำให้เรามี guideline รู้ว่าเอ้ยถ้าวันหนึ่งเกิดมันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราควรจะไปทางไหนต่อ
ใช่แต่เบื้องต้นเราต้อง อะไรนะไม่เครียดไม่เครียด
ต้องไม่เครียดยิ้มแย้มแจ่มใสเอาไว้ก่อน
แต่ใช่แต่หลายคนก็พูดอย่างนี้เนาะมะเร็งไม่ชอบไม่ชอบคนแบบว่า
ไม่ชอบคนใจดีไม่ชอบคนยิ้มแย้ม
ไม่ชอบคนเบิกบานยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีไงมันก็ไม่ได้ไอ้ภาวะแบบอย่างเงี้ยเราก็จะเจอเยอะมากที่คนมาแล้วแบบว่า ตกงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยน่าเครียดมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้
ใช่
บางคนเขาก็ไอ้นี่อ่ะพูดถึงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะมะเร็งร้ายในของผู้ชายมาจนถึงมะเร็งร้ายในของผู้หญิง
ค่ะ
แต่ละเรื่องเนี่ยพอรู้กันแล้วว่าเราจะมีวิธีในการดูแลตัวเองอะไรยังไงใช่ไหม
พี่การ
ปรับไลฟ์สไตล์ปรับวิถีชีวิตของเรา
ใช่ ทีนี้ทางผู้ชายผู้หญิงนะคะก็จะรู้แล้วว่าในเรื่องมะเร็งเนี่ย
อืม
ชายหญิงแตกต่างกันยังไงเราควรจะไปโฟกัสตรงไหนอย่างน้อยๆแหละวันนี้เรารู้แล้วว่า
อืม อืม
ควรจะตรวจสุขภาพประจำปีหรือว่าตรวจสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยทุกปีเป็นอย่างน้อยนะคะ
อืม ใช่ ใช่ อะแต่ว่าดูรายการจบแล้วนะคะโทรมาหาเลยค่ะที่ BAAC
ค่ะ ค่ะที่เบอร์ 02 277 2818 ค่ะหรือที่เบอร์ 083 016 5141 หรือ add ไลน์ก็ได้นะคะที่ ID @BAAC ค่ะวันนี้เรามีแพ็กเกจตรวจสุขภาพเชิงรุก
อืม
25 รายการนะคะจากปกติ 15,000 บาทค่ะพิเศษสุดๆไปเลยสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะจ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ
โทรมาแล้วจะเจอม่าน เผื่อว่าใครอยาก
ใช่ค่ะโทรมาถ้าเป็นตัวเบอร์มือถือมาอาจจะรับสายเองอะไรแบบนี้ค่ะโทรมาได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอแจกเบอร์มือถือไว้หรือยัง
083 016 5141 ค่ะเบอร์นี้โทรมาได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอขอบคุณหมอบัญชาก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามรู้ไวไม่ป่วยได้ทุกเที่ยงวันพุธค่ะทาง PSI SARADEE 99 ค่ะดูไม่ทันรีรันอีกรอบหนึ่งตอน 5 ทุ่มค่ะแต่ถ้ายังไม่ทันตามไปที่ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube KanClub KANCLUB ค่ะวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ